1โครินธ์บทที่14ข้อที่1บอกว่าจงมุ่งหาความรักจงปรารถนาของประทานฝ่ายจิตวิญญาณโดยยิ่งการพยากรณ์ คำว่ามุ่งหามาจากว่าไดโอโกนะครับ แปลว่าไล่ล่าอย่างรุนแรงไล่ล่าอย่างรุนแรงไล่ล่าอย่างร้อนรนพระคัมภีร์บอกท่านจงไล่ล่าความรักแบบอากาเป้แบบร้อนรนไล่ล่าสัตว์จนกว่าจะจับมันได้กว่าจะจับความรักแบบนี้ได้ความรักแบบอากาเป้นะครับเป็นหลักฐานที่อยู่ในท่านนะครับคู่สมรสเนี่ยที่รักแบบเอรอสนี่นะครับจะเห็นแก่ตัวเช่นเหมือนวันที่ฟังเมื่อวานนี้นะครับช่วงแรกเขาไม่มีความรักแบบพระเจ้านะครับเป็นความรักสไตล์อีรอสคืออะไรทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเธอไม่ทำกับข้าวทำไม ไม่แปรงฟัน ทำไมกินข้าวเสียงดัง ทำไมไม่แต่งตัวแบบนี้เรียกร้องตลอดเวลา เห็นไหม เรียกร้องทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ นะครับมันเป็นความรักแบบอะไรฮะเอรอสเห็นแก่ตัว พี่น้องเข้าใจไหมฮะเป็นความรักที่แม้พระคัมภีร์ยังไม่เคยบันทึกเลยขนาดในชีวิตคู่สมรสยังไม่เขียนคำว่าเอรอสเลยหมายว่าความรักแบบอย่างเงี้ยในครอบครัวนะครับเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว พี่น้องเห็นไหมเรียกร้องทุกนี้นั่นแต่ถ้าความรักแบบอะไรฮะแบบอากาเป้คืออะไรฮะเห็นคุณค่า ก็จะทำให้โดยที่ไม่ถามจริงไหมก็จะไม่ต้องแบบมีใครมาต้องอธิบายต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพราะไงเพราะเห็นคุณค่าเพราะรักเหมือนกับรักลูกเนี่ยนะครับก็ทำสิ่งดีความรักในระดับ มันเป็นตัวสะท้อนว่าท่านไม่มีความรักแบบอากาเป้พระคัมภีร์บอกเลยต้องไล่ล่ามัน พี่น้องเข้าใจไหมครับและหลายครั้งนะครับพระเจ้าก็ให้อนุญาตให้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับท่านเพื่อท่านจะเห็นว่าความรักท่านไม่ใช่อากาเป้